ให้มาได้กี่หน่อย
We are here to sing a song, sing for fun, sing for friends. You and me,
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะพวกเราทุกคนสอนอยู่ป สี่ ห้า หก ค่ะ วันนี้เรามาสอนที่โรงเรียนบ้านคลองโป่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เพราะอะไรถึงแบบว่ามาเป็นครูถุงนอนกันนะคะ
เพราะอะไรคะ
อ๋อคือรู้สึกอยากอยากให้เด็กทุกคนมีความสุขแล้วก็รู้สึกอยากกลับ ให้ความรู้กับเด็กๆกันเนาะ อืมก็คิดเท่านี้ครับอยากให้เด็กมีความสุข
พี่ซีนค่ะ
ก็อยากมาเห็นความจริงของโลกค่ะ แล้วก็อยากมาพบเด็กๆที่น่ารัก
สำหรับพลอยนะคะ ก็จะเป็นครั้งที่สองสำหรับค่ายคุณครูถุงนอนนะคะ ก็ความจริงแล้วก็อยากจะมาเข้าค่ายมาสอนภาษาอังกฤษกับเด็กๆ มาใช้ชีวิตร่วมกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบรรยากาศในห้องเรียนก็ตอนแรกที่มาเจอน้องๆก็จะเอ่อต้องปรับตัวสักสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างใหม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าพอหลังจากที่ปรับตัวได้สักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันเริ่มมีการตอบโต้กันเริ่มมีความเป็นมิตรกันมากขึ้นเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ บรรยากาศในการเรียนการสอนก็สนุกมากแล้วก็เหมือนกับมาเล่นน่ะมาเล่นแต่ว่ามันมีความรู้ที่แฝงอยู่ในนั้นด้วยนะแล้วรู้สึกเด็กทุกคนเขาก็เออมีคนตอบรับที่ดีมากๆเลยครับ
ก็รู้สึกว่าเด็กๆให้ความร่วมมือดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าที่โรงเรียนเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น แล้วก็มีมิตรภาพเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
สำหรับพลอยก็รู้สึกว่าเด็กที่นี่เก่งภาษาอังกฤษมากๆถึงแม้ว่าน้องๆจะเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่การที่น้องๆได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ teacher ทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนตั้งใจเรียนทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
เรื่องตลกในห้องเรียน
เรื่องตลกในห้องเรียนค่ะ teacher
เรื่องตลกนะ
<laughs> ก็อาจจะมีบางมุมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะ ช่วงเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนแรกอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดใช่ไหมคะ
อืม
teacher ก็จะ แสดงตัวอย่างให้ดูบางทีตัวอย่างบางทีก็คือต้องเริ่มใหม่ถ้าแบบว่าถ้าผิดพลาดอะไรเงี้ยเราก็เหมือน่ไปเป็นการเรียนรู้พร้อมๆกับเด็กๆในห้องเรียนแล้วก็เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอย่างบางเกมอย่างเงี้ยถ้าพลอยเป็นคนคิดเกมอย่างเงี้ยครูทั้งสองคนก็เหมือนใหม่พร้อมกับเด็กๆนักเรีย่นก็เหมือน
แสดงอืม ใช ใช่ ใช
เราไปเป็นเด็กกันอีกครั้งหนึ่ง มีมี
ก็คือคือเด็กป .หก อะฮะมันจะมีเด็กบางคนที่มันกึ่งเด็กกึ่งผู้ใหญ่นะจะมีเด็กบางคนที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความฉลาดเรียกว่าฉลาดเจ้าเล่ห์นิดๆก็จะมีคอยบงการเพื่อนๆอย่างเงี้ยคอยแบบเออบางบางทีเพื่อนคนไหนตอบไม่ได้ก็แอบไปกระซิบข้างๆหู
อ่าแอบไปกระซิบ
เออก็จะเป็น เออเป็นเสน่ห์บางอย่างของของเด็กเนาะเออก็ก็น่ารักดีครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็สิ่งที่ตลกก็คือเด็กๆจะวิ่งมาตามทุกครั้งหลังเราเราเลิกสอนแล้วให้มาเล่นต่ออีก น้องอยากเล่นต่ออีกตลอดไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ อยากให้ teacher อยู่ที่นี่ตลอดไป
ตลอดไป
<laughs> อยากเป็นเพื่อนเล่นกันตลอดไป
ตลอดไป
ใช่ใช่ครับคือคือเด็กๆอะนะเขาก็คิดอะไรเขาก็พูดตรงๆอ่ะโกรธก็บอกแสดงออกตรงๆสนุกก็แสดงออกตรงๆว่าสนุกเนี่ยเออไม่ไม่ค่อย
โอเค ใช่
อืม
เออมี
มี layer เยอะ
พูดไม่ตรงกับใจเท่าไหร่เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
เอออืมใช่คือซื่อๆตรงไปตรงมา
ประสบการณ์ในที่ได้ที่แบบมาเข้าร่วม
โอ้โหโอ้โหเยอะมากเลยนะ
โครงการเนาะ
อย่างแรกเลยนะคือถ้าเกิดถ้าเกิดมีใครที่อยากมาเข้าค่ายอย่างแรกคือมีได้ประสบการณ์ที่ดีแน่นอนเลยอืมอย่างแรกคือมิตรภาพระหว่างครูด้วยกันเองเนี่ยอืมอย่างที่สองคือมิตรภาพระหว่างครูกับนักเรียนเนาะ
อืม อืม
อย่างที่สามคือเป็นเป็นมิตรภาพระหว่างเรากับสภาพแวดล้อมกับธรรมชาติอืมมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันกลมกลืนเนี่ยมันมีความงดงามหลายๆอย่างอืมตัวเราก็ได้มีความได้มาเรียนรู้กับเด็กไปเหมือนเด็กเป็นครูเราด้วยส่วนหนึ่งแทนที่เราจะมาให้มาสอนเด็กอย่างเดียวครับ ก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนๆก็สำคัญมากนะเพราะได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างกันความแตกต่างของของของอายุของอาชีพอืมก็โดยรวมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอ่ะภายในระยะเวลาแค่อาทิตย์กว่าๆแต่รู้สึกว่าเออมันคุ้มค่ากับ
ก็เป็นประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากสัมผัสประสบการณ์ก็คงต้องลองมาอยู่ที่นี่
เนี่ยเป็นคุณครูอาสาเนาะสำหรับพลอยก็เป็นครั้งที่สองแล้วอะก็ไม่รู้ติดใจอะไรนะแต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้สอนเด็กที่ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆที่ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติอีกครั้งแล้วก็เหมือนตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งสำหรับค่ายอาสาแบบนี้ค่ะ
อืม
ขอสามคำสำหรับ การสอนของเรา
คิดไม่ออกเลย
โอ้
<laughs>
สามคำ happy มากอืม
เป็นเด็กน้อย
ดีต่อใจแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Sing for a better world. Sing for a better world. Sing for a better world.